สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้ก็จะมาย่างปลาครับย่างปลา ฉลองเก็บกาแฟเสร็จวันเนี้ย มือย่างสั่งมาจากโน้นโคราชบ้านเองนะ ดูเอาบรรยากาศพี่น้องเที่ยงๆ ไปดูเจอื่นก่อนเขาทำอะไรไปดูเจอื่นก่อน
บอกแล้วก็ตำส้ม
อ๋อ เนี่ยเจอื่นกำลัง ปอกมะละกอ
<laughs> ลงยูทูบอีกแล้ว ว้ายเนาะ
หอมกำลังมาไปเอาครกมา จัดเต็มเลยวันนี้ ดูบรรยากาศรอบข้างมีแต่เมฆแต่ไม่มีฝนวันนี้ ครับบรรยากาศร้อนๆบนขนำอันแรง
โอ้ยที่ทาง
ๆนี่ครับกำลังขูดละกอแล้ว ตำหมดลูกหนึ่งเลยโอ้โห จะกินหมดนี่ถ้าไม่เหลือ ฮะ
ฮะ
จะกินหมดเนี่ยถ้าไม่เหลือวันนี้นี่ครับเจอึ่งมือหนึ่งของสตงครับเนี่ย
โอ้
เขาสั่งมาตำส้มแล้วก็โดยเฉพาะครับ
ย แซ่บจนเหลือ อร่อยจนเหลือ
เสพจนเหลือ หมอทวนกำลังเตรียม จะทำไหมนี่หมอ หมอย่าง
ห้างย่างปลา
โอ้ไปปลาได้ปลาจากไหนมาปลาตลาดนี่
บัวปลาโบ
อ๋อปลาบ่อปลาบ่ออันนี้
ปลาบ่อ
โอ้
โอ้สดๆเลยเมื่อเช้านี่
ปลาขึ้น
ดิ้นแดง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 
ปลาดินนี้น้ำท่วมโอ้ เตรียมหาเครื่องอีลุงตรงนั่งเลย
ปลารวมมิตร
ใครอ่ะ
ปลาของไม่ใช่ของก็ปลาเจ้าของปลาชิงซัง
มันก็ปลารวมมีตัวไป ปลา
ไอ้ ได้ปลาแล้วครับ ไปเป็นถาดแล้ว กำลังเตรียมปลาจากปลาอะไรหรอกนี่ยังไม่ทันได้ดูเลย
ก็ว่าอยู่
ยางทุ่งมัน
วิ่งไปอยู่ มันก็วิ่ง
ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงหมดแล้วอย่างปลา
เออ
ตัวมันใหญ่
บ่แม่นก้อยเนาะก้อยก็หั่นเสื้อก็ใส่เลยนี่ปลาเนาะ
ตัวมันใหญ่ปลานั่นน่ะ
แต่ว่าได้ปราบอยู่
ปลาตายไหมนั่น
ตายแล้ว
ฮะตายยัง
ไป
ตาย
อ๋อปลาตายไม่เป็นไรไม่บาปคิดว่าปลายังไม่ตาย
มันหายใจบ่ทัน
ตายเลยไม่บาปไงคนไปขาก็ดิ้นดงแดกดงแดกอยู่ไอ้คน
เอา นี่ครับพี่น้อง ได้ปลามาตัวหนึ่งครับนี่
ปลามาเมื่อกี้
ตัวเป็นโลเลยครับ โอ้
ยอด
หมอตัวนี้เขาได้ปลามาเป็นโลเลยครับเนี่ย ได้บรรยากาศเลย ตายแล้วครับไม่เป็นไรครับกินปลาตายไม่บาปครับ เครื่องปรุงอะไรพร้อมแล้วแล้วก็พร้อมแล้วขาดแต่ปลาปลายังไม่สุก
ปลายังไม่ทุกเลย
มีไข่หลายไข่ไก่ปลาก็มีไข่ไก่แก่ก็มี
โอ้มี ไข่เจียไข่ปลา
ไข่ห่านก็มี
ตอนนี้บรรยากาศกำลังใกล้ความจริงแล้วพี่น้อง ปลาเริ่มเหลืองแล้ว ปลาเริ่มขาดน้ำแล้วตอนนี้ ผู้ใหญ่ทวนจัดเต็มแล้วปลาขาดน้ำแล้ว
มาใกล้ทุกอย่างที่สโลแล้วได้เนี่ย โอ้มากินแล้วไห้
นู่นครับ
ทำให้
นู่นครับ
เห็นก็ยังนาสองคน
เจอึงกำลังจะตำแล้ว
ใส่มดบ่พริกนี่
มัน ใส่มันนี่นะใส่แล้วก็มันนี่นะ
เผ็ดดิ
เผ็ดบ่
เผ็ด อันนี้ก็ตื่มไหม
เนาะ ให้เติมพริกใหม่เนาะ
อืมต้องใส่หมูกัน
เจอึงจัดเต็มแล้ว
เอาลงไปจัดไป
นัวนัวนัวให้เขาว่า
หอมปลาร้า
บ่ทันได้เปิดอยู่มันล่ะ
กลิ่นไม่มาเลย
บรรยากาศ เจอึงจัดส้มตำแล้ว
ตำเด้อบัดนี้
บรรยากาศขนำหน่อย
นอนท้า
นี่ครับสั่งได้ครับ
หอบนอนถา
ส่งทั่วไทยครับปลาร้าไอ้ส้มตำเจอึง
บ่ทั่วไทยได้ขี่
ส่งได้ทั่วไทย
บ่ทั่วไทยได้ขี่รถบ่เป็น
มีหนอนไหม
มีแต่บ่มีบ่เป็นของแท้
อ๋อแต่ปลาร้ามีหนอนกินไม่ได้เด้อ
ชาติร้อนแต่ของแท้
เออนั่นเลยถนนน่ะของแท้
แม่นี่
ไม่เห็นร้อนเลย
นะครับปลาร้าเต็มครกแล้วครับ เครื่องแกงไอ้เครื่องปรุงเต็มครกแล้วตอนนี้
แจงโอ้ปลากระทุกแล้วนี่
ปลาทวนมาดู ปลาย่างปลาหน่อยหนึ่ง
ไข่แฮมแฮมเด้อเอาไข่แฮมแฮมเด้อ
โอ้ เล็กย่างเล็กย่างฮักเล็กย่างฮัก
ไข่แฮมแฮมเด้อ
คลุกไอ้ ช็อกโกแลตแล้วครับตอนนี้พี่น้องปลาเริ่มใส่ช็อกโกแลตแล้ว เครื่องปรุงใส่อะไรบ้างใส่มะกอกเลยนี่ได้มะกอกมาจากไหน
จากบ้านจากอันนั้นอีสานเจ๊เบียวเราให้
อ๋อเข้ามาจากอีสานอ๋อไออ๋อ
อยู่แล้วมาบางนี่เด้ที่ฝากรถ
มะกอกอีสานครับ มะกอกบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์เปิดบุรีรัมย์เปิด ปรุงพร้อมแล้วครับตอนนี้มะละกอกำลังจะโดดลงครกแล้วครับ
ได้ยัง
ถ้าใครชอบส้มตำสั่งได้ครับเนี่ยส่งได้ทั่วไทย
ขาดอะไร ขาดยัง
ได้แล้ว
น้ำเปรี้ยวจักหน่อยบ่ถ้าว่าใส่เครื่องลงไปแล้ว
ถ้าขาดค่าน้ำตาลนั่นนี่
เขาเปรี้ยวแล้ว
น้ำตาลบ่
ถ้าขาดค่าน้ำตาล
น้ำตาลก็หวานแล้ว
อ๋อหวานแล้ว
ปลาร้าก็ได้แล้ว
ผ่านใส่กันละกองั้นใส่ละกอใส่ละกอ ล้างมือยังนั่น
โอ้ยบ่ต้องล้างดอ
โอ
ก้
เนี่ยนะโชว์พี่น้องเนี่ยนะโอ้ถึงว่าอร่อยไม่บอกใครก็ย้อนไม่ล้างมือนี่แหละ
ยำโลดเลย
ตัวไหนคน
เมื่อเช้าลืมว่านะชิดเรามีโคกก็ลือแต่ของได้ตำพริกมาพร้อมเลยเดี๋ยวเมื่อเช้าลืมข้าว
นี่ครับ เป็นร่างแล้วครับ ขาดอะไรขาดปลาร้า
ไปไม่เจอ
พอเราไปถึง
แป้งนัวแป้งนัวเขาว่าแป้งนัว
ใช่
ขาดแป้งนัว
ไปที่จะสามสอน
อย่าใส่หลายนะแป้งนัว
ขาดผมอีกจังหน่อย
นี่ครับพี่น้องเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ย เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แต่กินเดี๋ยวนี้แหละ นี่แหละนี่
แซ่บแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัว
เต๊ะเต๊ะเต๊ะ
ปลากระสุกแล้วตอนนี้ส้มตำก็เสร็จแล้ว ทุกอย่างพร้อม
โอ้สีสวย
ดาดเอามือเจ้าของเด้ไปเมื่อกี้เหลืองอยู่บาดไปมาหลงที่นู่น
ก็มองกันไหม
ดำปีเลยเลย
ตัวใหญ่ ตัวโลกว่า
ไอ้สากกันกินเสือ
สากตีหัวกันได้นะโอ้สอง
สากกินเสือ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้ เด็ด
ฝ่ามันสั้นเลย
เดี๋ยว
ปลาดินเนี่ยคนนี้
ค่อยๆเนี่ยเอานี่เอาไม่จะค่อยมีดเขาจะแจ้ลง
ปลาดิน นะครับ จัดเต็มเลยครับปลาทวนตัวนี้ ไม่ให้เป็นหมอแล้วปลาสุกเราไม่ต้องเรียกหมอแล้วเรียกปลาแล้วตอนนี้
ป๋าทวนเลย ป๋าทวนเลย
เรียกปลาทวนแล้วตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวมัด
เห็นก็เห็น
บ่อันแกไม่
นี่ครับชิมดูสักหน่อยว่าอร่อยไหม
ตอนที่ว่านั่นแกไม่ไอ้นั่นดิแกไม่ได้
นี่ครับเนี่ยชิมดูสักหน่อย
เอาออกก็ลงทวน
ว่าอร่อยไหม
เอาไปเล่นกิโล
เพื่อกระลางเอาดอกเว้ย
ใส่
นะครับ
เค็มป่ะเถ่าเค็มไหม
พอดีพอดี
พอดีไหม ปล่อย
มาลอง
ขาดอะไรนะพี่
แซ่บแซ่บ แซ่บ วันนี้อร่อยอร่อยกว่าวันนั้นอีก
นั่น
นี่
นี่วันนี้ถึงเครื่อง มาเด้อพี่น้องกินส้มตำ
อร่อย
กับ ปลาย่าง
เค็มไหมเค็มไหม
พอดี
พอดี
ยายก็ว่าเค็มอยู่เด็กมาเต่ามัดไอ้
มาเด้อพี่น้องกินเขา
เด้อไปเด้อ นางปลาตำส้ม
นี่ตำส้มละกอ
เอาไอ้
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เอาปากหมู
โอ้ยมันมีออก
อะไร
หามันมาจิ้ม
เขาไม่ได้ตัดตูดนะ
โอ้ตัวใหญ่แท้
ไปซื้อเนาะ
เรียกกากหมู
ที่เลยนะชิดที่นี่เลย ตา
โอ้แซ่บอร่อย
เจียวไข่เอา
ไปก็อาไปกันนั่นแหละ
เอา
ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง ดูดหอย
โยนดูหน่อย
ดูดหอยละชอบหอย เสือหอบชอบหอยเหรอ
งาน
ไปหาไม้ที่แล้ว
นะครับบรรยากาศ
มาไง
ตอนเที่ยงครับ
แล้วไม่กาแฟกันกาแฟ
ไม่กาแฟเหลานะอันที่เป็นก้านงามันน่ะนะ
หอยใหญ่บด
นี่ครับ
แซ่บแซ่บ
ดูดไม่ออกดอกตอนใหญ่
นี่ครับ ปลาทวนจัดเต็มเลยครับ
ดูดไม่ออกดอกตอนใหญ่
เออ
ตัวใหญ่
โอ้ออกตาเลย
ปุ่งเขาตามึงเลย เด้อกินเขาอันนี้ กินไล่เท่าแกเด้อกินกับเขาไล่เท่าแกคิดเด้อพี่น้อง เหลือตะกร้างแล้วบัดนี้
เมื่อกากันแล้วหน้าแล้วครับพี่น้องตอนนี้
เหลือตะกร้าง
แซ่บหลาย ฝีมือของ เจอึง
กับตุ่มกับมด
ตำสมกับหมดทุกอย่างครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย